ครับผมก็สวัสดีกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมเจอกันคลิปนี้แอดจะพาไปหา มาครบนะครับ สามตัวบนนะครับ หลังจากที่งวดที่ผ่านมาเขาก็ยังได้เดินต่ออยู่นะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมฟังคำเตือนกันสักนิดนึงนะครับผมคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลังคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นคัดสูตรหวยเด็ด Channel ในงวดที่ผ่านมานะครับผมมาครบ สามตัวบน มาครบ สองถึงสาม ตัวบนนะครับปกติแอดจะเขียนแบบนี้เนาะถ้าใครได้ดู หลายท่านก็จะจำได้เนาะแต่ทีนี้ หลังๆมานี้เขาเดินที่สามตัวเนาะ เดินที่สามตัวบน <coughs> บางครั้งก็มาสองตัวบนบางครั้งก็มาสามตัวบนนั่นแหละแอดถึงได้จับชนกันแล้วนะครับจากสามสูตรนี้นะครับแอดถึงได้เอาพอมันชนกันเนาะได้เจ็ดตัวอย่างนี้แอดถึงได้เอามาจับคู่วินเป็นสองตัวบนก่อนนะครับผมถ้าสมมุติว่าเขาไม่มาถึงสามตัวเนาะ เขาก็จะมาสองตัวนะครับผมหลักร้อยแล้วก็หาใหม่นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเขามาสามตัวหลักร้อยก็จะอยู่ในนี้นะครับผมเนาะ งวดที่ผ่านมานะครับทำสามสูตรชนสามสูตรเนาะก็เข้านะครับผม เดินต่อทั้งสามสูตรเนาะ สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามเข้านะครับชนกันได้สาม สี่ หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับผลรางวัลออกที่ ศูนย์ สี่ หนึ่งนะครับผมนี่ก็มีศูนย์มีสี่มีหนึ่ง มาครบนะครับผมอันนี้ที่เป็นจับ วินกันเนาะนี่สาม สี่ หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งจับคู่วิน ได้สองตัวบนไปกลับนะครับผมก็ยี่สิบเอ็ดคู่ชุดเดี๋ยวที่แอดเอาไปตัดเนาะ หนึ่งในนั้นมันมีสี่ หนึ่งนะครับผมมีสี่ หนึ่งแต่ทีนี้พอไปตัดอีกครั้งหนึ่งอ้าวสี่ หนึ่งไม่ได้อยู่ในนี้นะครับก็เข้าไปที่แต้มนะครับแต้มรวมสองตัวบนนะครับผมเจ็ด ศูนย์ สอง สี่ ห้า หก เก้าเนาะ อ่าสองสองนี้เป็นเลขดับนะครับก็เอามาไว้เป็นตัวรองเผื่อชอบก็เข้าในชุดเด่นนะครับในตัวเลขห้าเนาะแต้มห้านะครับ สี่ หนึ่ง ห้าแต้มเนาะ ก็เข้าไปนะครับผม ในงวดนี้คลิปนี้นะครับแอดก็จะเอามา ชนกันสามสูตรเหมือนเดิมนะครับผมเนาะสูตร สี่ บี สูตรห้าดาวแล้วก็สูตร G นะครับผม แอดได้ทำไว้แล้วนะครับผมก็คือตรงนี้นะครับ อันนี้บางท่านก็อาจจะเห็นแวบๆแล้วนะครับผมแอดเอามา ที่แอดเอามาใช้ มาเอาเลขดับตรงนี้นะไปตัดไปตัดในสิบหน่วยบนนะครับผมก็คือชุดนี้นะครับแอดได้ทำไว้ก่อนหน้านี้หลายวันแล้วนะ มาครบ สองถึงสามตัวบน งวดประจำวันที่สิบหกเดือนแปด หกเจ็ดนะครับผมสูตรที่หนึ่งนะครับผมใช้หลักร้อยบนนะ บวกร้อยและสิบนะคอสองนะครับได้เท่าไหร่ลบหนึ่งนะครับผมก็จะได้เท่ากับศูนย์ไม่นับเนาะ ห้าบวกเจ็ดได้สอง สองลบหนึ่งเหลือหนึ่งอันนี้นับเรียงไปเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าตัวนะครับผมที่ไม่มีในนี้ก็คือศูนย์นะครับผมจริงๆแล้วมันเป็นออยู่ในสูตร เอาไว้ดับ ดับดับบนทุกหลักนะครับผมแล้วทีนี้ที่แอด บอกในคลิปนู้นเนาะหลายหลายงวดแล้วแล้วคลิปนี้แอดก็ อธิบายให้ฟังก็คือว่า เมื่อก่อนแอดใช้แต่ใช้ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวนี่หมายความว่าเอาไป ตัดดับบนทุกหลัก แล้วทีนี้ค่าเขาเดินต่อเนาะ ในนี้มันก็ต้องมีครบสามตัวบนใช่ไหมแอดก็เลยเอาสามสูตรนี้มาชนกันซะเลยนะครับผม นั่นแหละเหตุผลที่ว่ามันทำไมมันหลายตัวนะครับผม <coughs> สูตรที่สองนะครับผมใช้สิบบน บวกสิบข้อหนึ่ง หนึ่งครั้งสิบข้อสองเออหน่วยข้อหนึ่ง สองครั้ง แล้วก็หน่วยข้อสอง หนึ่งครั้งร้อย ข้อสี่ สามครั้งได้เท่าไหร่บวกห้าเนาะอันนี้ก็จะได้เท่ากับศูนย์เราไม่นับเนาะอันนี้ก็ศูนย์ไม่นับ สี่ สี่บวกหกนะครับก็จะได้ศูนย์ สี่บวกหกได้ศูนย์ เริ่มใหม่ก็จะเป็นเก้าบวกห้าได้สี่นะครับผมศูนย์ไม่นับเก้าบวกห้าได้สี่เอาสี่มาวางสี่ ไล่ไปห้าหก บวกสองได้แปดนะครับผม แล้วก็ไล่ไปเลยเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะสี่ห้าหกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม ที่ไม่มีก็คือตรงนี้ที่แหว่งไปเนาะก็คือเจ็ดนะครับผมเก้าตัวเหมือนกันนะครับผม สูตรที่สามนะครับสูตร G ใช้หลักหมื่น บวกร้อยข้อหนึ่ง หนึ่งครั้งแล้วก็ หน่วยข้อสอง สามครั้งร้อยข้อสาม ร้อยข้อสาม สองครั้งหน่วยข้อสาม หนึ่งครั้งร้อยข้อสี่ หนึ่งครั้งลบสาม ศูนย์ไม่นับเหมือนเดิมเนาะนี่ก็ไม่นับศูนย์ไม่นับ สี่ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด สี่บวกเจ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าลบสามนะครับผม เก้าแล้วสิบ สิบเอ็ด สิบสอง เก้าลบสามก็เท่ากับสองนะครับผม เอาสองมาวางเนาะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้แอดพูดอะไรผิดไหม <laughs> โทษทีนะครับนะ สี่เนาะศูนย์ สี่บวกเจ็ดได้หนึ่งนะครับสี่บวกเจ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวก หนึ่งบวกสองอ่าหนึ่งบวกสอง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสองได้ห้า อ่าอย่างนี้หรอกเนาะถึงจะถูกโทษทีนะครับ <laughs> แล้วก็สองเอ่อบวกสามที่ห้าแล้วก็ห้าลบสามเหลือสองถึงจะถูกนะครับหนุ่มเนาะ โอ้คิดว่าถูกแล้วนะครับผมนะอ่าสี่บวกเจ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสองได้ห้าห้าลบสามเหลือสองโอ้ย สองนะครับสาม สี่เนาะไล่ไปบวกสองได้หกนะครับผม แล้วก็ไล่ไปเลยเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งอ่า ที่หายไปตรงนี้นะครับสี่ก่อนถึงหกก็จะเป็นห้าเนาะหายไปก็คือห้า และที่แอดเอานำไปใช้ก็ศูนย์ เจ็ด ห้าที่ว่าดับบนทุกหลักเนาะถ้าเกิดสมมติว่าสูตรเขาเดินต่อนะครับผมเอามาชนกันนะครับผมเนาะจากสามสูตร นี่เลยนะครับผมชนกันก็จะได้อยู่ที่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตัว สอง สอง สองอีกหนึ่งตัว สาม สาม สามอีกหนึ่งตัว สี่ สี่ สี่อีกหนึ่งตัว ห้า ห้านี่ไม่มี หก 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 อีกหนึ่งตัว เจ็ด ไม่มีนะมีสองสูตรแปด แปด แปด อ่าหนึ่งตัวเก้า เก้า เก้า หนึ่งตัวนะก็จะได้เจ็ดตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด เก้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด เก้า แล้วทีนี้ก็เอามา จับ คู่ชุดเป็นสองตัวบนก่อนเนาะ นะจากนะมาจากนะครับมาจาก มาครบสามตัวบนเนาะ ก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด เก้าจับคู่บินเป็นสองตัวบนไปกลับก่อนนะครับผม ถ้ามันมาครบจริงหลักร้อยก็อาจจะอยู่ในนี้นะครับผมเนาะ ก็จะได้อยู่ที่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้านะครับผม สอง สาม สอง สี่ สอง หก สอง แปด สอง เก้า สาม สี่ สาม หก สาม แปด สาม เก้า สี่ หก สี่ แปด สี่ เก้า หก แปด หก เก้าและแปด เก้านะครับผม ยี่สิบเอ็ดคู่ชุดไปกลับนะครับเนาะ อันนี้คือแต้มสองตัวบนเนาะที่หกกับเก้านี้เป็นตัวรอง เจ็ด แปด สามที่เป็นตัวเด่นแต่เด่นที่สุดก็จะเป็นแปดแล้วก็สามอ่าอันนี้เป็นรองเด่นเนาะ ที่แอดบอกว่ามัน มันมาได้ตัวเดิมสามงวดแอดก็เลยว่าระแวงมันนะครับผม แต่ก็ยังไม่ได้ทิ้งก็เลยให้เป็นรองเด่นนะครับ แล้วทีนี้นะครับผม ถ้าเกิดสมมติว่าลองเอามาเนาะเอามาชนกัน ชนกันกับ สองตัวบนตรงนี้ล่ะนะครับผมสองตัวบนตรงนะ สองตัวบนตรง จะมีคู่ชุดไหนที่ชนกันบ้างนะครับจากเริ่ม ในคลิปนู้นเนาะแอดเอาแต่แค่แต้มรวมเรามาตัดเนาะที่มันได้ แต้มเด่นและก็แต้มรองนะครับผม ลองมาชนกับตรงนี้ดูซิที่ทำเมื่อสักครู่นี้นะนี่ตรงนี้นะครับจะมีคู่ชุดไหนที่ตรงกันบ้างนะครับผม ถ้าทำแบบนี้มันเต็มจอหรือเปล่านะครับถ้าไม่เต็มจอเนาะทำเหมือนเดิมนะครับผมไล่มาจากนี่เลย สอง หก สอง เก้า สอง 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 สาม สอง สี่นะครับ อันไหนที่ตรงกันไฮไลท์ไว้นะ สอง หก สอง เก้า สอง หก สอง เก้า สอง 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 สาม สอง สี่ สองหก สองเก้านี้มันไม่ตรงแต้มนะ เอาพอชนกันแล้วเราก็ต้องชนแต้มอยู่ดีนะแล้วลืมอธิบายไปเพราะฉะนั้นก็จะเอาแต่เฉพาะที่ชนแต้มนะครับผมนะ ที่ไฮไลท์แล้วก็จุดสีแดงๆนี่หมายความว่าแอดได้ทำชนแต้มไว้แล้วเนาะที่แอดได้แยกมาไว้ตรงนี้เนาะเอาเฉพาะที่ชนแต้มเดี๋ยวมันก็จะเยอะนะครับผมเดี๋ยวก็จะตัดอีกมันก็จะยากนะครับไหนๆตัดแล้วก็เอาเฉพาะที่ได้ตัดมาแล้วนะครับเอาเฉพาะที่ชนแต้มนะครับผมนะทั้งแต้มเด่นและก็แต้มรองเนาะ สองหกสองเก้าสองสองสองสามสองสี่ก็จะมีอยู่แค่สองหกและสองสี่เนาะ สองหกและสองสี่ สามหกนะครับอันนี้แถวนี้ก็จะมี สามหกสามสามสามสี่ สามหก สามสามมันไม่มีอยู่แล้วเนาะนอกจากว่าเราจะเขียนเอาเพราะตรงนี้ มันต้องเขียนเบิ้ลเอาเองนะเพราะว่ามันจับคู่วินมันไม่ใช่มาจากสิบกับหน่วยเนาะ มันมาเป็นคู่วินไปกลับนะครับแล้วก็สามสี่เนาะ สามหกสามสี่ สามหก สามสามสามสี่สามสามไม่มี แปดหกแปดเก้าอันนี้ไม่มีมีแต่แค่แปดเก้าเนาะแถวนี้มีแค่แปดเก้าที่มันชนแต้มนะแต้มเจ็ดนะครับผมแต้มเจ็ด แปดเก้าที่ตรงนี้ <coughs> นี่นะครับ เจ็ดนะตรงนี้ไม่มีเจ็ดนะครับไม่มีเจ็ดเลยเนาะไม่มีเจ็ดสักตัวนะครับผมเพราะฉะนั้น ตัดเจ็ดออกไปตรงนี้ก็จะเหลือหนึ่งหกหนึ่งสองมีไหมนะครับที่ชนแต้มนะ หนึ่งหก หนึ่งหก หนึ่งสอง นะครับผมนี่นะแต่ถ้าเกิดว่าจะให้เขาชนกันมันชนหลายคู่ชุดอยู่นะครับผมแต่มันไม่ตรงแต้มเราก็ต้องเอาแต้มมาตัดอยู่ดีนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าชอบอันไหนที่ไม่สนใจแต้มเนาะถ้าชอบหนึ่งในนี้ตัวไหนก็ช่างเนาะ ก็อาจจะมาได้ทั้งนั้นนะครับผมเพราะว่า ไม่มีใครทราบได้ตัวไหนจะไปจะมาเนาะอันไหนจะเข้าจะหลุดนะครับบางครั้งบางทีแต้มอาจจะหลุดก็ได้นะครับตัวที่ใช่อาจจะอยู่ในนี้หรืออาจจะไม่อยู่ในนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมเนาะ แล้วทีนี้นะครับผมที่มันชนแต้มเนาะทั้งแต้มเด่นแต้มรองก่อน ก็จะมีหนึ่ง สอง หนึ่ง หก สอง สี่ สอง หก สาม สี่ สาม หก แปด เก้านะครับผม แล้วทีนี้ เดี๋ยวก็จะแยกให้ที่เป็นแต้มเด่นและแต้มรองเนาะ อ่ามันก็จะมีสอง หกเนาะสอง หกแต้มแปดเนาะ แล้วก็จะมี แปด เก้า แปด เก้าที่แต้มแต้มเจ็ดแต้มเด่น สามหกนี้มันอยู่ในคู่ชุดเด่นนะครับผมแต่มันอยู่แต้มรองคือแต้มเก้าเนาะคู่ชุดเด่นตรงนี้นะครับผมเนาะคู่ชุดเด่นอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมนี่มันจะมีแค่ สอง หก แปด เก้าและสาม เก้าเนาะเออสาม หกนะ พูดด้วยเก้าต่อเลยสอง หก แปด เก้าและสาม หกนะครับแต่สาม หกนี้เก้าแต้มมันอยู่ในแต้มรองอันนี้แปด เก้า เจ็ดแต้มสอง หก แปดแต้มนะครับผม แยกออกมานะครับผมทั้งแต้มเด่นแต้มรองหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดคู่ชุด ได้ดังนี้นะครับผมเนาะนี่ สอง หก แปด เก้าอ่า ที่เด่นเนาะ สอง หก แปด เก้าอ่า ที่ไม่ได้ขีดเส้นตรงนี้สาม หกอยู่ในชุดเด่นแต่มันอยู่แต้มรองนะครับผมเสร็จแล้ว <coughs> สอง สี่นี้นะครับผมสอง สี่ สาม สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง สองนี้นะครับผมอยู่ในแต้ม <coughs> อยู่ในแต้มรองนะครับผมเนาะอันนี้สอง สี่อยู่ในแต้มรองนะ อยู่ในแต้มรอง สอง สี่อยู่ในแต้มรองคือแต้มหกแต่สาม สี่นี้อยู่ในแต้มเด่นนะอยู่ในคู่ชุดรองแต่อยู่ในแต้มเด่น นะ แล้วก็หนึ่ง หก เจ็ดแต้มอยู่ในแต้มเด่นแต่อยู่ในคู่ชุดรอง นะหนึ่ง สองเหมือนกันสามแต้มนะครับผม นี่นะครับผมเนาะ แล้วทีนี้แอดจะเอาไปจับ ให้มันเป็นสามตัวบน อันนี้มันได้ชนกันแล้วเนาะปกติมันจะเป็นคู่ชุดไปกลับเนาะทีนี้พอได้ชนกันแล้วแอดเอาไปชนกับสองตัวบนตรงมันก็เลยได้เป็นสองตัวบนตรงแอดกลับไว้ให้แล้วนะครับผมทีนี้แอดจะเอา หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด เก้านี้สมมุติว่าถ้าเขามาครบสามตัวบนจริงๆเนาะ หนึ่งในนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด เก้านี้มันก็จะต้องมีเป็นหลักร้อยหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นแอดก็จะเอาหนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด เก้านี้มาจับคู่ให้เป็นสามตัวบนตรงกับอันตรงอันนี้พอเนาะอันนี้ สอง สี่ สาม สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง สองนี้ ถ้าเกิดท่านไหนชอบนะ ก็ลองเอาไปจับคู่ดูกับ <coughs> หลักร้อยที่เป็นนี่นะตามนี้นะ แต่ทีนี้หรือว่าจะเอาเป็นหลักร้อยที่แอดได้ทำไว้ในคลิปก่อนหน้านี้เนาะที่มันได้หนึ่งกับสี่ แอดก็จะเอาแค่สอง หก แปด เก้า สาม หกนี้นะครับที่มาจับคู่กันกับตรงนี้เอามาเรียงไว้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด เก้านะคือตรงนี้ เรียงไว้ทั้งหมดเลยนะครับผม ถ้ามันมาครบสามตัวบนจริงหนึ่งในนั้นต้องเป็นมีหลักร้อยเนาะแล้วทีนี้เอาคู่ชุดตรงนี้สอง หก แปด เก้าและสาม หกมาใส่นะครับผมนี่นะหนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด เก้าเอาสอง หก แปด เก้า สาม หกมาใส่มันก็จะได้ดังนี้เลยนะครับผม นี่นะ ตามนี้เลยแล้วทีนี้แอดก็จะเอามาชนกับแต้มรวม แต้มรวมสามตัวบนนะครับผม <coughs> แต้มรวมสามตัวบน แต้มรวมสามตัวบนนะครับผมอันนี้แอดเอามาวางไว้ตรงนี้แล้วนะครับผม ได้อยู่ที่แปด เก้า หนึ่ง สองนะครับผมแปด เก้า หนึ่ง สองเนาะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดเอามาตัดนะครับผม แล้ว ในหลักร้อยเนาะหลักร้อย หลักร้อยบนที่ทำก่อนหน้านี้เนาะหลักร้อยบนชนห้าสูตรมันจะมี หนึ่ง สี่เนาะที่เป็นเด่นแล้วก็รองสอง หก ห้า ที่มันตรงกันที่มีในนี้ก็จะมีหนึ่ง สอง สี่ หกนะครับ หนึ่ง สอง สี่ หก ห้าไม่มีเนาะ แล้วทีนี้เด่นก็คือที่แอดได้จุดแดงๆแล้วก็ไฮไลท์นี้ก็คือหนึ่งกับสี่นะรองก็จะเป็นสองแล้วก็หกนะครับอย่างนี้หลักร้อยนะ อ่าชนแต้มก่อนนะครับผมแอดได้ขีดเส้นไว้แล้วนะครับผมเพื่อประหยัดเวลาเนาะ อ่าหนึ่งสองหกนี้ก็จะเป็นเก้าแต้มเนาะนี่เก้าแต้มนี่แปดเก้า เก้าแต้มนะครับอันนี้ก็จะเป็น แปดแต้มนะนะหนึ่งแปดเก้านี้นะแปดแต้ม อันนี้ไม่มีเนาะอันนี้จะเป็นศูนย์แต้มไม่มี แล้วอันนี้สองแปดเก้าอันนี้ก็จะเป็นเก้าแต้มนะครับอยู่ในหลักร้อยที่เป็นรองก็คือสองเนาะสองแปดเก้า แล้วก็สองสามหกอันนี้หนึ่งแต้มเนาะห้าบวกหกนี่หนึ่งนะครับผม แล้วอันนี้ อันนี้ก็ชนแต้มเหมือนกันแต่มันไม่มีอยู่ในหลักร้อยเนาะสามสองหกอันนี้หนึ่งแต้ม แล้วก็อันนี้ที่ขีดเส้นใต้ไว้สองแต้มเนี่ยนะ สาม หกหกสิบสอง สองแต้มนะครับผมแต่มันไม่มีในในหลักร้อยที่ที่ได้ชนกันหมายความว่าแอดเอาที่ที่มันชนกันไว้ตามจุดนี้นะครับผม สี่สองหกนะอันนี้ก็จะเป็นสองแต้มเนาะหลักร้อยที่เป็นอยู่ในคู่เด่นนะสี่สองหก แล้วก็สี่แปดเก้าอันนี้หนึ่งแต้มเนาะอันนี้สอง สองบวกเก้าได้หนึ่ง หนึ่งแต้ม แล้วอันนี้ สามแต้มไม่มีเนาะ อันไหนที่แอดไม่ได้ขีดเส้นใต้ก็คือมันไม่ชนแต้มเนาะ เราจะมีรอง อันนี้รองนี้มันไม่มีอยู่ในหลักร้อยที่แอดได้ชนกัน ที่มันไม่มีในนี้เนาะมันไม่มีเก้าไม่มีห้า แต่บังเอิญว่ามันมีอยู่ในมาครบสามตัวบนมันก็ไม่แน่นะครับผมอันนี้ก็ทำไว้เผื่อเนาะ มันก็จะมีเก้า สาม หกเนาะเก้า สอง สิบแปด แปดแต้มเนาะอันนี้เก้าอันนี้เก้า เก้า สอง สิบแปด แปดแต้ม นะครับผมแล้วทีนี้ อยู่ใน หลักร้อยเด่นเนาะเด่นหนึ่งกับสี่ แล้วคู่ชุดเด่นมันก็จะมี หนึ่ง สอง หก นะ แล้วก็ หนึ่ง แปด เก้านี้ นี่นะอยู่ในคู่ชุดเด่น รองเด่นเนาะ เพราะว่าแปด เก้านี้อยู่ในอยู่ในชุดรองเด่นที่มันเด่นสุดคือสอง หก แล้วหลักร้อยนะที่เป็นสี่ก็สี่ สอง หก อ่า นี้รองเด่นกับสี่ สอง แปดเอาให้เป็นเด่นไปเลยก็แล้วกันเลือกใช้นะครับผมตามชอบก็แล้วกันเนาะ แล้วทีนี้เก้า สอง เอ่อ เก้า สาม หกนี้นะครับผม ก็จะให้เป็นรองก็แล้วกันนี่ ในหลักร้อยที่ชนกันไม่มีเก้าแต่ในมาครบสามตัวบนมันมีเก้าแล้วมันชนแต้มนะครับก็ทำไว้เผื่อเผื่อชอบนะครับผมเนาะ แล้วทีนี้อันนี้แอดก็จะเอาไว้ให้เป็นคู่ชุดรองก็แล้วกันเนาะไอ้ที่ มันก็เป็นหลักร้อยสอง หลักร้อยอยู่ในหลักร้อย รองเนาะเป็นเป็นสองกับหกสองกับหกที่หลักร้อยที่เป็นรองนี่มีจุดแดงๆไว้ให้นี้แต่ว่าบังเอิญว่าหลักร้อยที่เป็นหกนะมันไม่ตรงกับแต้มเนาะอันนี้ก็แปดบวกหกได้สี่แต้มไม่มีอันนี้สี่บวกเก้าได้สามไม่มีเนาะอันนี้ เก้าบวกหกได้ห้าแต้มไม่มีนะครับผมที่เป็นรองก็จะมีแค่สองเนาะเก้าแต้มนี่ แล้วก็หนึ่งแต้มนะเด่นสุด ก็จะเป็นทำเด่นไว้ให้เนาะสองหนึ่งหก หนึ่งแปดเก้านะรอง สอง แปดเก้าและสองสามหกแล้วก็สี่สองหกนี่ก็เด่น สี่แปดเก้านี่ก็เด่นอาจจะอาจจะแยกไว้ให้นะครับผมนะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกคู่ชุดนี้นะครับผม อันนี้ถ้าชอบก็ค่อยนำไปใช้เนาะ ได้ดังนี้นะครับผมเนาะนี่นะ ก็จะได้สามตัวบนตรง เมื่อประจำวันที่สิบหกเดือนแปด หกเจ็ด เด่นนะครับหนึ่งสองหก และสี่สองหก รองหนึ่งแปดเก้า สี่แปดเก้า สองแปดเก้า สองสามหกนะครับผม ส่วนเก้า สามหกนั้นนะครับผม ก็แล้วแต่จะพิจารณานะครับผมนะ นี่นะครับผมแล้วทีนี้นะครับผมถ้าจะให้เด่นจริงๆมันก็เหมือนเดิมเนาะก็คือ หลักร้อยเด่นสี่แล้วก็หนึ่ง สี่ติดดับหนึ่งสูตรก็เอาตามเด่นก็แล้วกันเอาถ้าจะถ้าเราจะตัดเนาะ หนึ่งชนห้าสูตรครบนะให้เป็นเด่น แล้วสี่ชนห้าสูตรครบก็ให้เป็นเด่นแต่มันติดดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเด่นสุดก็คือหนึ่ง รองเด่นก็คือสี่ อ่าถ้าจะให้เราตัดปั๊บมันก็จะมีแค่ หนึ่ง สอง หก ชุดเดียว เหมือนกันกับตรงนี้เลย ที่แอดได้ลองจับดู ในคลิปนั้นเนาะนี่หนึ่ง สอง หก คลิปที่แอดได้ทำหลักร้อยแล้วก็ลองอันนี้ไปจับดูมันได้แค่หนึ่ง สอง หก แล้วก็สอง สี่ สอง หกนี่ก็รองหนึ่ง แปด เก้า สี่ แปด เก้านี้รอง ในนี้ก็มีอีกเหมือนกันนะที่เป็นรองก็มีสี่ สอง หก หนึ่ง แปด เก้า สี่ แปด เก้า สอง แปด เก้า สอง สาม หก นะครับผมเนาะเด่นสุดก็หนึ่ง สอง หกนะครับผม รองเด่นนะ สี่ สอง หก ถ้าชอบก็ค่อยนำไปใช้นะครับผมไม่ชอบก็มองข้ามผ่านไปนะครับผม ย้อนไปนิดนึงนะครับผม ในคลิปนี้ได้หาชุดนี้นะครับผมนะ มาครบ สองถึงสาม ตัวบนนะครับผมจับคู่ชุดกันแล้วก็ได้เอาไปชนกันครับ สองตัวบนตรงนะครับผมเลยที่ชนกันแล้วชนแต้มแยกมาไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วเอาที่มันเด่นๆมาจับคู่ ให้เป็นสามตัวบนตรงโดยเอา ชุดเต็มของมาครบสามตัวบนที่ทำได้นี้เอา ตัวนี้นะทุกทั้งหมดนี้มาเป็นหลักร้อยแล้วก็เอาแต้มรวมสามตัวบนมาตัดนะครับผมก็เลยได้ตามนี้ นะครับผมที่เด่นก็เลยแยกออกมาไว้ให้ตามนี้นะครับผมนะ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ